ละครับวันนี้ผมจะมารีวิวการพาหมาไปเที่ยวต่างประเทศกันนะครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่ง ใช่ที่ไหนล่ะ เราอยู่กันที่กาญจนบุรี จริงๆ เรามาเที่ยวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังขับรถกลับบ้านแวะปั๊มเห็นคาเฟ่จะเข้าไปสั่งชานมไข่มุกเฉยๆ พอเข้าไปเห็นสวนข้างหลังเลยรีบถามก่อนเลยครับ พี่พี่หมาเข้าได้หรือเปล่าพอพี่เขาบอกเข้าได้ผมเลยรีบไปรับไอ้เต้าสามแสบมาเดินชมสถานที่กันเลย โอ้โห นี่ถ้าไม่บอกว่าอยู่เมืองกาญจน์ผมนึกว่านั่ง time machine ทะลุไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นซะแล้ว นิชิสุกะโนบิตะกับใจแอนนั่งรอพี่อยู่ที่ท่ารถไฟ เมื่อไหร่กันนะรถไฟจะมาสักทีนั่งจนพุงปลิ้นก็ไม่มีวี่แวว ถ้าเขาไม่มาเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องรอไปที่อื่นกันเถอะ สายจูงที่ใช้อันนี้นะครับเป็นของ p o k y House รุ่นนี้เป็นเนื้อซิลิโคนแล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะ มีโบกรุบกริบน่ารัก มาดูมุมนี้อันนี้ให้ความรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติที่สวยงาม เด็กๆ วิ่งกันสนุกสนานเลยนะครับทุกคนนกฟลามิงโก้เอยอะไรเอยก็มา มาเช็คชื่อกันหน่อยเด็กๆ อาบู มาครับ เควิน นะครับ หญิงโมคนสวยก็ต้องมาทุกทริปสิคะ และนี่คือบรรยากาศรอบๆทั้งหมดนะครับ บอกเลยว่าแตกต่างและสวยทุกมุม พอแล้วลูกเรากลับกันเถอะ นี่ป๊าแค่ตั้งใจจะแวะซื้อชานมไข่มุกเฉยๆ เดินจนเพลินลืมชาไปแล้วเนี่ย เควินยังไม่อยากกลับเลยครับ อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับรออาบูด้วยครับ ใครมาเที่ยวเมืองกาญจน์ก็แวะมาได้นะครับ ที่นี่ชื่อ You and Me Cafe มีทั้ง outdoor indoor เครื่องดื่มก็อร่อยใช้ได้ ขอรีบขับรถกลับบ้านกรุงเทพก่อนละบ๊ายบาย